อาตมาก็แปลก ครูบาอาจารย์น่ะ ภาวนาดีมาก อาจารย์นี้อาตมาไม่ไม่เอ่ยนามนะ ภาวนาดีมาก ทุกคนว่าเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์เลยนะฮะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้ทรงศีลยิงแกล้งถ้าพูดแล้วก็คือทุกคนก็เอ่ยคำเดียวกันว่าอรหันต์แน่นอน แต่ตอนที่ท่าน ตายไปอ่ะ ท่านตายไปสิบวัน ยังไม่ฟื้น ท่านบอกอาตมาบอกว่าท่านไปนรก เอ้า และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระอรหันต์ไปนรกได้ไหมโยม มันไม่ได้ เอาแล้วทำไมภาวนาดีเป็นพระอรหันต์แล้วตายแล้วไปนรกฮะ ท่านบอกนรกไม่เอาท่าน ให้ท่านกลับมา เพื่อมาบอกพวกเราทั้งหลายว่านรกมันน่ากลัว รีบทำดีเถอะ อาตมาก็เลยงงเลยว่าก็ เปรยถามท่านว่าอาจารย์ ไอ้ที่ภาวนาทั้งหมดนะ และภาวนาอาจารย์ภาวนาไปนรกหรือจะไปสวรรค์หรือจะไปไหน หรือจะไปนิพพานนะ ท่านบอกภาวนาเพื่อไปนิพพาน แต่ตอนตายไปนรก เพราะอะไรฮะ เพราะภาวนา ไปอยู่ในในสังขารโยมฮะ นรกมันอยู่ในสังขารนะ นรกคือความโลภความโกรธความหลงอาฆาตพยาบาทก็เอาไปอยู่ในสังขารคือสมาธิสังขาร เลยไปอยู่ตรงนี้มันก็เลยไปนรก มันก็ไม่ แต่โยมก็บอกว่าท่านไปนิพพาน แต่ท่านบอกเราท่านไปนรก เพราะอะไรเพราะเราเอาขันเอาสังขารมาภาวนา เอาสังขารมาภาวนาปั๊บเราก็เกิดขึ้น นรกมันอยู่ตรงนั้นหมดเลยฮะ นรกชั้นไหนก็ไปหมดฮะ อยู่ตรงนั้นหมดเลยทางนั้นที่โยมเขาบอกว่าทำไมทุกข์ใจอ่ะเสียใจน้อยใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในกลุ่มนี้หมดกลุ่มนี้มีเส้นทางเดียว ไปนรกอย่างเดียว จะไปสวรรค์ไม่ได้แต่มันสิ่งที่แปลว่าทำไมภาวนาแล้ว ไม่เคยเห็นครูบาอาจารย์ไหนบอกว่าฉันขึ้นสวรรค์แล้วไปบอกมาลูกมนุษย์รีบทำดีนะเพื่อจะไปสวรรค์ยังไม่ปรากฏ แต่ปรากฏที่เดียวก็ ไปไปนรก เออมันแปลกมากนะไปนรกนะอาตมาก็งงงเอ๊ะทำไมถึงไปตรงนั้นน่ะ เราก็ถามอาจารย์ มันไปแบบไหนก็บอกไม่รู้ว่าตอนตายปุ๊บมันไปเลยฮะ ไปอยู่ในนรกเลยฮะ สิบวันนะ ถึงออกมาโยม ตอนนี้เราก็มีความห่วงใยว่า ถ้าญาติโยมภาวนาแล้วถ้าอยู่ตรงที่ ตรงครูบาอาจารย์อาตมาที่ว่าเก่งเนี่ย ท่านอยู่ตรงนี้ไปนรกอ่ะ แล้วโยมอยากไปไหมอ่ะ อาตมาคิดว่าไม่มีใครอยากไปฮะ แล้วมาถ้าไม่อยากไปแล้วเอาตรงไหนที่ไม่ไป ก็เอาตรงที่มันปรุงแต่งไม่ได้ดิ ไม่มีความโลภความโกรธความหลงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเอาตรงนี้เอาพระเจ้าเป็นสรณะเลย เอาผู้รู้เป็นสรณะความว่างมาเป็นสรณะเลยเอาอยู่ตรงนี้เลยตอนตายไปเราก็ไม่ไปแล้วนรก เราก็ไปอยู่ในความว่างเรา เพราะเราชำนาญตรงไหนเห็นอะไรเราก็ไปอันนั้น ตอนนี้เราไปเห็นตรงนี้จะให้ไปตรงนั้นก็ไม่ได้ เพราะมันเห็นตรงนี้จนเป็นสรณะมันแล้ว เหมือนบางคนมีความอิจฉาเป็นสรณะ ความโกรธเป็นสรณะ ความโลภเป็นสรณะ อารมณ์ร้ายเป็นสรณะโอ้ย โยมฮะอย่าเลยฮะ นี่อารมณ์ของสัตว์นรกมันเกิดขึ้น โยมคิดดูสัตว์นรกมันเกิดขึ้นถ้าใครเกิดขึ้นแล้วนะหน้าแดง มือสั่น โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะกะละมงกะละมังกระจุยหมดเลยฮะนี่คือ ที่สัตว์นรกมันเขามีอยู่อย่างนี้ เขาจะมีแบบนี้เลยฮะ ทางนั้นสัตว์ที่มันไปทางนี้จะไม่มีคำนี้ทางนั้นญาติโยมไหนมีนะ อย่าไปอยู่กับมันนานนะ โยมเข้ามาสู่สมาธิซะ อย่าไปอยู่กับมันฮะถ้าอยู่กับมันแน่นอนโยมฮะ มันจะพาโยมไปเลยฮะ เพราะโยมอยู่กับมันจนเป็นทาสกันแล้วอะ เหมือนเป็นผัวเมียกันแล้วนะ เป็นผัวเมียกับสิ่งนี้แล้วนะเราจะจากกันได้อย่างไรอ่ะ แล้วตอนไปมันก็พาไปเลยฮะ อ่ามันก็พาไปเกิดไหนอาจจะเกิดเป็นสัตว์สัตว์ประเภทไหนก็แล้วแต่มันก็ตามฐานะที่เราแสดงออก บางคนเป็นคนนะแสดงเหมือนสัตว์เดรัจฉานเลย เห่าได้นะแปลก เห็นใครก็เห่าเห็นคนนู้นก็เห่า เห่าอยู่นั่นแหละ อะไรมานั่งสมาธิมานั่งเห่าคนนู้นคนนี้แล้วมานั่งสมาธิพี่ว่าอะไรวะเนี่ย นี่หมายความมันเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยสัตว์นรกมันจะจะ นรกจะไม่เคยเห็นตัวเองหรอก ไม่เคยเห็นเจ้าของทั้งนั้นถึงมันแสดงออกมากก็เพราะมันไม่เคยเห็นเจ้าของถ้าเห็นเจ้าของเมื่อไหร่อ่ะมันจะแสดงตรงนี้ไม่ได้ ทั้งนั้นพุทธเจ้าท่านบอกถ้าเป็นสมณะ ให้ติเตียนตัวเองด้วยศีลได้หรือไม่ ศีลของสมณะที่ที่รักษาอยู่เนี่ยให้เราติเตียนตัวเองได้ไหมว่าศีลของเราบริสุทธิ์ตลอดเนี่ย เลยยังไม่ชีติเตียนศีลตัวเองได้ไหมว่าศีลของฉันที่รับมาเนี่ยยังบริสุทธิ์ตลอดได้ไหม ถ้าไม่ไม่ตลอดก็ติเตียนว่าทำไมถึงไม่ตลอด ทำไมถึงทำไม่ได้แล้วทำไมทำสิ่งนั้นถึงทำได้ ทำได้ตลอดเลยเพราะจะทำได้ที่ไรถ้าออกเมื่อไรศีลพระแม้แต่พระอยู่ทางหน้ายังไม่เห็นหน้าพระเลยฮะ มันออกไปเลยนะ นี่แหละมันไปโยมฮะ นะโลกนรกมันก็จะไปอย่างนี้ ตามที่อาตมาเจอครูบาอาจารย์หลายองค์ฮะ ระดับพระอรหันต์เลยนะ แต่อาตมาไม่เอ่ยชื่อฮะ พอเอ่ยชื่อแล้วโยมจะกระทืบอาตมาเดี๋ยวนี้แหละ เพราะอะไรเพราะว่าดูถูกครูบาอาจารย์